ครับ คันที่สองมาแล้วคันที่สาม คันที่สี่ คันที่ห้า ดูตัวเซียนแห่งสนาม ไปแล้วนี่นี่นี่ <laughs> อ่ะณดลอีทอีทหน่อย ของชีต้าก็สุด อีทอีทดิ เอ้ยแต่เหมือนเหยียบสุดอยู่นะ
มันก็สุด ไปมาออกมาเล่
กดหมดกดหมดแล้วหัก
นี่ เล่นมาแล้วไปเลย
นะ
แม่งโยก
นะ
ได้โยกโยกเลยไม่ต้องเบรก ต้องเบรกไป